สวัสดีปีใหม่ด้วยครับผม ประจำวันที่หนึ่งครับประเดิมวันแรกเลยมาพี่น้อง มีเข้ามาสี่เครื่องครับผม เครื่องสวยๆเลยครับคลิปนี้ ใครที่หาโน้ตบุ๊กมือสองสภาพสวยพร้อมกระเป๋า นะครับ มีเข้ามาสี่เครื่องนะครับ มา Epson เข้ามาหนึ่งตัว ตัวนี้ ดับเบิลยู ศูนย์ หก แสงแรงมาก สามพันหกร้อย ลูเมนนะครับ สภาพสวยโหลดแค่ หลักร้อย ตัวนี้ ใครสนใจ ขายให้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทครับผม เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ สวยมากตัวนี้ ใช้ไปเลยพี่น้องจอหกเมตรนะ ชัดๆเลยครับผม นี่นะครับ ก็สวยเลยตัวนี้ซื้อใหม่นี่มี สองหมื่น กว่าบาทแน่นอน อันนี้ ห้าพัน ห้าร้อย บาท สวยมากครับนี่นะครับ มาที่ Dell ครับผมตัวนี้ได้เป็น Core ไอ ห้า Gen เจ็ด Core ไอ ห้า Gen เจ็ด ตัวนี้ได้ Dell เด้อสวยครับนี่ สวยงามเลยนะครับ สวยมากเครื่องนี้นะครับ นี่นะฮะ Core ไอ ห้า Gen เจ็ด แรม แปด นะครับ ตัวนี้กระเป๋าพร้อม จัดไปในราคา สี่พัน บาทครับผมสวยมาก แบตเตอรี่เก็บไฟนะครับ นี่ สวยเลยตัวนี้ มาที่ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็น Dell เหมือนกัน Core ไอ ห้า Gen แปด แรม แปด อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ นี่ นะครับ อันนี้สภาพสวยมากนี่ อันนี้ได้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ เอส เอส ดี สอง สองร้อยห้าสิบ นะ สวยครับ นี่ สี่พันห้าร้อย บาท ใหม่มาก นี่ดูเครื่องครับผม สวยๆเลย มาดูตัวนี้ครับผม Dell ตัวนี้เป็น Core ไอ เจ็ด Gen หก แรม แปด มีกระเป๋าให้ สภาพเครื่องสวย แบตเตอรี่เก็บไฟ อันนี้เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ Gen หก แรม แปด เครื่องสวยมากนี่นะครับผม อันนี้ได้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับพี่น้อง ได้ได้ Core ไอ เจ็ด นะ สี่พันห้าร้อย บาทครับ อ่ะ มาดูตัวนี้ครับผม Lenovo Core ไอ ห้า Gen แปด แรม แปด นี่ นะครับ สวยนะ มีเนี่ยรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่สภาพสวยเลย Lenovo ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะ Lenovo นี่ นะครับ สวยๆเลยนี่ อันนี้ได้อยู่ที่ สี่พัน บาทเหมือนกันครับผมพร้อมกระเป๋านี่นะครับ ชอบตัวไหนทักมาครับพี่น้องได้มาสี่เครื่องนะครับผมสนใจจวดอย่างเดียวเลยเด้อสวัสดีปีใหม่ด้วยครับผม